ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมครับมื้อนี้จะพาไปติดตามนะครับเนาะแนวทางรัฐบาลไทยนำพ่อแต้ม
ครับเห็นบ่ครับรัฐบาลไทยเขาออกห้าสามหกศูนย์สี่สี่เลขล่างออกสามสองนะพี่น้องเนาะ
ครับไปเบิ่งด่วนๆเลยพี่น้อง เพิ่นกำลังบอกสวัสดีแล้ว
ครับพอได้เบิ้งได้ติดตามพ่อแต้มก็ได้เห็นอยู่พี่น้อง
โอ้ เลขวิ่งเข้าต้น
ครับ
ครับพ่อแต้มเน้นที่สามตัวเดียว ที่จริงสูตรในสูตรมันมีสามหนึ่งสามเก้า นะครับ เอาหัวนี่ก็มาเบิ้งสูตรน้ำกันสักก่อนพี่น้อง
เอาพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งสูตรนะครับสูตรของพ่อแต้มนะครับ
อืม สูตร
ตั้งพ่อจับซื้อตีสามสองหัน
บ่มัก
ผู้ใดสิคิดว่ามันสิออกสามสอง
อืม
พี่น้อง เอฟ ซี พ่อแต้มจะบรรยายสูตรครับ
ก็จะเบิดนาแล้ว ครับเอาสูตรนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเบิ้งน้ำกันนี่
ครับ
เห็นบ่ เสี้ยนนาดีบ่แล้วเห็นบ่
เห็นครับเห็นครับ
ชัดชัดครับผมครับ
เอฟซีเบิ้ง งวดเมื่อกี้มันเนี่ยหกกับสองนั่นบ่
ครับผม
เออ มาสองอันนี้เลขล่างอย่างเดียวเด้อ
อันนี้ล่างอย่างเดียวมั้
ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน
ครับผม
งวดนี้มันได้ศูนย์กับหก
เอาจำไว้ได้พี่น้องแคปไว้พร้อม
เออศูนย์กับหกแต่ว่าสิบ่เขียน
ครับพี่น้องแคปไว้พร้อมครับ
อืมเขียนไปเลยบ่แต้มบ่แพงดอก
ศูนย์กับหก
เออ
หัวนี้นะครับล่างอย่างเดียว
อันนี้ เมื่อกี้นี่มันสี่สี่กับเจ็ด
ครับ
แต่ว่าสี่มันไปบน งวดนี้มันได้หกกับเก้าก็สิบ่เอา
ครับ
บ่เอาเพราะมันไปบนเด้สองงวดแล้วไปบนสามงวดแล้ว สูตรเดินดีอยู่พี่น้องแต่ว่าจับคู่บ่ถูก งวดนี้มันได้หกกับเก้า
จะติดหกเลยเหรอพ่อแต้ม
ครับ ครับสูตรนี้
โอ้
ศูนย์หนึ่งสามกับมาสามแม่นบ่
ครับ
งวดนี้สามสี่หก งวดศูนย์กับหกกันบ่
ศูนย์กับหก
ครับผม
เออบ่ได้เขียนพอเตรียมสิบ่เขียนให้เบิ่งไปซื่อๆ
พี่น้องแคปไปพร้อม
อืม สูตรนี้หลุดบ่เอา สูตรนี้ศูนย์สองสี่มาสอง
ครับ
สองสามสองงวดนี้สี่โอ้สี่
สอง
มือสี่สองมาสี่ สองสี่หกเห็นว่าหกมาติดอยู่นี่อยู่
อ๋อแม่นแม่นหกมาติดทุกทุกสูตรแล้ว
เออเออ เออเอาหกเนาะ อันนี้ อันนี้ งวดที่เขาเขาสามเนาะแต่ว่างวดนี้เจ็ดแปดเก้าเอาไว้นี่ก่อนเจ็ดแปดเก้า
ครับ
เจ็ดสองสี่มาสอง
ครับ
ห้าศูนย์สองเอาไว้นี่ก่อนอันนี้ จะเป็นตัวประกอบในนี่แหละ
โอ้ครับ
สาเหตุ
ที่ว่าจับสองสาม
สองสามก็จะบ่จับ
อืมโอ้มันอยู่นำกัน
นี่ครับ
มันอยู่น้ำกัน
พอแต้มเวลาที่เพิ่นคำนวณได้แบบนี้เพิ่นสิบ่จับ
อืม มันเลขมาน้ำกัน
ครับเลขมานำกันนี่เพิ่น
ครับ
อืมพอเตรียมกับซ้ำกันก็เลขเล่ากันมาน้ำกันบ่ถือรถ
สิบ่จับ
ครับครับ
<laughs> เออ
เลขพี่กับน้อง
อันนี้ก็ศูนย์กับหนึ่ง
ครับผม
อืม
วันนี้ศูนย์กับหนึ่งแล้วพี่น้อง
อันนี้แปดสองห้ามาสอง สองหกเก้า
ครับ
มาหก
มีหกเจ็ดมาอีก
ครับมาหกคนนี้ระวังเลยพี่น้องชนหลายสูตรแล้วครับผม
แมน อันนี้สามห้าหก
ครับ
ได้ตัวเก่าสามห้าหก
ครับ ครับ
สามคือสิบมาอีกดอก
ครับ
พี่น้องเบิ่งไว้ได้
ต้องหกมาติดถูกอันเนาะพ่อแต้ม
เออนี่มีหกให้นี่หกกับสอง
ครับ
ครับผม
มาสองศูนย์กับหก
ศูนย์กับหกครับ
ศูนย์กับหก
มาหก
คนละสูตรกับสูตรนั้นนี่
ครับ
ครับครับ
อืมอืมศูนย์กับหกพี่น้อง
งวดนี้ ระวังเด้อพี่น้อง
ปกติพ่อแต้มมีนั่งจดอันนี้มันหลุดบ่เอาอันนี้ก็หลุดเนี่ยพ่อแต้มเอาเนี่ยศูนย์กับสาม
ครับ
สองกับห้าเบิ่งไว้ได้พี่น้องเนอะสองกับห้าอ่า
อันนี้คือเหล็กรางทั้งหมดเลยมาครับที่เบิ้ง
ล่างทั้งหมด เอาแต่สูตรเขา
อืม
อันนี้ก็สามห้าหกอันนี้ก็สามห้าหก
ครับ มาหกอีกพี่
มาหก
อ่า
น้องงวดนี้
ตัวนี้เป็นประกอบตัวประกอบมันบ่เลขเลขบ่ซ้นกัน
ครับ
ครับ
อ่าสามกับหก
ครับ
ครับผม
มาสาม
ครับ
ได้ตัวเก่าสามกับหกอีก
เอา
ครับ
มันสิบ่มาหกอีกคือเก่าบ่พ่อแต้มบัดนี้
มาหกครับมีมีมีโอกาสสูง
นี่ละนี่ละเออ
ถือว่าเด่นเด้นี่
เลยพี่น้อง
เจ็บ
ครับ
เนาะ
หกนี่เด่นเลย
เห็นบ่ ซุมนี่เป็นตัวประกอบพวกนั้นล่ะนี่
ครับ
ครับผม
เออที่แน่ๆคือหกละมากกว่านี่เก้ากับสองมาสอง
อันนี้
ครับ
ครับผม
หกกับเก้า
มาหก
มาหก
มาหก เออ
งวดนี้ระวังให้ดีพี่น้อง
อืมเอา
บานี้งวดที่ผ่านมา
ชนหลายสูตรปะเนี่ย
เบิ่งว่าเบิ่งตำรานี่เบิ่งในตลอดชีพ
ครับครับอันนี้ครับ
ครับตำราตลอดชีพ
มันมีสามสองอยู่ในนี่เห็นบ่พี่น้อง
หลักสาม
หลักสาม
เออหลักสาม
นี่คือเลขเลขหลักเนาะพ่อแต้มเนาะ
วิ่ง วิ่งสาม
เลขหลักเบิ่งในตลอดชีพ
เลขหลัก ครับผม
ถ้าเฮาเด่นถ้าเฮาวิ่งมักวิ่งตัวใดก็
เออ
ครับเบิ้งเลขหลักนั่น
คือเบิ่งเลขหลักนั่นบ่
แมนครับ
เอาพี่น้องเอฟ
เนี่ย
ซี
บ่เอาสามสอง
ครับ
บาดนี้พอแต้มจะฟันหกตัวเดียวงวดนี้
ครับ มีหยังแน่
สิมีหกอย่างในนี่
ครับเบิ้งเอาพี่น้อง
โอ้
นี่เลย
ครับ
อ่า
ตั้งแต่หกหนึ่งหอดหกเก้าแต่ว่า
แมน
อาจจะหายเป็นบางชุดเนาะพ่อแต้ม
สี่
หกสี่บ่มี
หกสี่บ่มี
ครับ
แต่ว่าสูตรซุ่มนี่เลขตำราซุ่มนี่บ่เคยผ่านเด้
ต้องเด่นสี่ได้เขาจะมีหกสี่
อืม
แม่นแม่น
บ่จะเด่นหกเลย
อันนี้เด่นหก
เด่นหก
อืมนะเอาเลย
มาเบิ่งกันครับพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี
พี่น้อง เอฟ ซีเอาให้พี่น้องเข้าเบิ่ง
ครับ สูตรเด่นเด่น
แคปเอาเลยพี่น้องแคปเอาเลย
แคปเอาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับสูตรดูได้ตลอดปีนะครับ
ตลอดชีพ
ตลอดชีพบ่
ครับ
แม่น
เอา
ปีหน้าก็เบิ่งไหนคือเก่าสูตรนี้
อืมเอาวันที่เท่าไหร่บาแหลมวันที่สิบหกเนาะ
ครับ ครับสิบหกพฤศจิกายน
สิบหก
หลักหนึ่งหลักสองหลักสามหลักสี่หลักห้าหลักหกหลักเจ็ดหลักแปดหลักเก้าหลักศูนย์เด้อพี่น้อง เอฟ ซี นี่คือเลขหลักของเลขวิ่งนะครับชุดจับคู่ก็อยู่ในแถบนี้เนาะครับเนาะ
รัฐบาลไทย
เอา
เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอาโลด ฝีมือในการขีดเส้นใต้นี่เบิ่งงามเป็นงาม
ล่างอย่างเดียวมันบ่พอแต้ม
เมียนครับ มั่นใจงวดนี้
เอาหกตัวเดียวมันบ่พอแต้ม
แม่นครับ
เอามักแบบนี้ล่ะพี่น้อง เอฟ ซี เด็กวิ่งตัวเดียวแข็งๆ
มันหาง่ายเนาะ
ครับเขาลดบ่ว่ากันเพราะว่าพอแต้มให้เลขตัวเดียวนะครับพี่น้อง ถ้าเขาก็เข้าแบบงบหน่อยนะครับสำหรับพี่น้องเข้างบหน่อยนำ
เอาเห็นเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้หกยังในตำรา
ครับผม
สิจับให้บ่บ่บ่จักหกหาง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกห้า พอเลขชุดนี้มานำกันได้ สับนี้พ่อ ไปเบื้องต้นเดี๋ยวคงสุดท้ายว่ากันอีกนะพี่น้องเนาะ
ครับยังเหลืออยู่หกสาม หกเจ็ดหกแปดได้พี่น้องที่ที่พ่อแต้มบ่ได้ลงให้
บ่เอา มันหลาย
ครับเอาไทยพี่น้องเขาเบิ่งใกล้ๆ
หกสอง
เออที่ที่ไปนะ
เอามักตัวใดเสี้ยนนะดีบอกด้วยหกนี่คาดว่าอาจารย์นักคำนวณนำกัน
มักเลขพ่อสอผลแล้วมันไก่พ่อสอสิสิ้นปีแล้วไหมพ่อแต้มพี่น้องอย่าลืมเด้อหกเจ็ด
อืม มันจะมีหกเจ็ดนำเด้อ
หกเจ็ดบ่
ครับผม
อืมชุดเตรียม
ครับเฮาก็เดาทางรัฐบาลไทยนำ
อืม
ครับชุดเต็มเด้อพี่น้องครับ
ครับเดาทางเพิ่น
อืม
ชุดเต็มของครับผมของ
ไปเพิ่นมานำ
ว่ามันคันสิหลายตัว
หกเนาะครับมันจะมีหกหนึ่งหกสามหกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกห้าหกศูนย์
ครับ เอาตามพ่อแต้มนั่นล่ะครับ
หกสอง
อืม
เพราะว่าพี่น้องเอฟ
ครับพี่น้อง
ซี เห็นอยู่ดอก
ครับอันนี้คือเฮาเบิ่งเอาไว้เนาะครับเนาะแคปหน้า
ครับ
บ่เฮาเฮาเฮาก็เน้นเน้นเน้นตามสูตรนำ
จอไว้เลย ครับ
ครับผม
เพราะว่าเฮาก็บ่แม่นว่าอันนั้นเนาะ
ครับ
เห็นบ่
โอ้มีสองมาติด
มันมีสองมีห้าเห็นบ่
สองกับห้าเอาเด่นเด่นก็คือหกสองกับหกห้าเนาะพี่น้อง
โอ้ครับครับ
เออเฮาก็เลยเรียนหกสองกับหกห้า
ครับ
โอ
ครับ
เออจัง้ซี้นะ
ครับแม่นแม่นพ่อ
เอา
เออเฮาเอาตาม
แต้ม
พี่น้องครับให้ระวังเด้อครับผมครับเลขเลขศูนย์นี่มันเก่งอยู่พี่น้องครับงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะเลขวิ่งได้ศูนย์กับสามมาสามงวดนี้สองกับห้าครับต้องมาตัวหนึ่งเด้อพี่
สูตร เออ เออ
เอาพ่อแต้ม
น้อง
อืม
ครับ
ฟันให้สองคู่แขนๆครับพี่น้อง
ครับ
สองคู่เชียนๆนะครับ
ครับ ถ้าเข้าสูตรพ่อแต้มนี่ตรงๆบ่ต้องกลับเด้อพี่น้อง
เออ เมื่อกี้นี่คันเขาเขาตรงๆแล้วเมื่อกี้นี่ก็ได้
ครับ
ล็อกไว้แล้ว
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับแคปหน้าจอกันไว้ครับผมครับสำหรับเนาะครับเนาะแนวทางครับผมรัฐบาลไทยพ่อแต้มพารวยครับผมฝากพี่ฝากน้องทุกผู้ทุกคนครับผมอย่าลืมครับกดติดตามเอาไว้ครับกับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยครับกับทั้งช่องของพ่อแต้มนะพี่น้องค่าเทียผู้ใดท่านใดสนใจที่สิเบิงเบิงตัวเลขเบิงสูตรครับผมพ่อแต้มจะลงให้พี่น้องอยู่ตลอดครับผมครับสำหรับทั้งช่องบ่าวแหลมพี่น้องก็อย่าลืมครับผมกดไว้นะครับเนาะครับบ่าวแหลมครับผมตัวเด่นพ่อแต้มเนาะครับเนาะหกสองกับหกห้านี่ถือว่ามีโอกาสมาสูงเลยพี่น้องครับพี่น้อง
เอาสิสิที่
เอฟ ซี บ่ควรพลาดครับผมเด่นคือเด่นเน้นคือเน้นเนาะพี่น้องครับเบิ่งตามสูตรนี่คือมีโอกาสครับผมเดินดีเลยแหละครับอ่ะฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเอาไว้ครับผมครับทั้งช่องบ่าวแหลมพารวยครับผมขอบพระคุณพ่อแต้มครับผมขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมขอให้พี่น้องโชคหมานครับผมครับต่องวดกันเลยพี่น้องรัฐบาลได้พ่อแต้มล่างอย่างเดียวครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับผมบ่าวแหลมขอลาพี่น้องไปก่อนเอาไว้พบและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม